สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันพุธที่แปดเนาะนะครับขอโทษทีพอดีเมื่อวานพี่หมีไม่สบายนะครับวันนี้ก็ยังไม่ค่อยหายดีเลย นะครับก็อ่ะ <coughs> โอเคเรามาดู อ่าราคาอ่าปฏิทินเศรษฐกิจกันก่อนเนาะว่าวันนี้ปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญมีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะโอเคครับปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญวันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนบ่ายสองนะครับมีในส่วนของตัว ซี พี ไอ เยอรมันนะครับ แล้วก็บ่ายสี่โมง บี โอ อี นะครับผมกับในส่วนของตัว Fed Chair ตอน สามทุ่มสิบห้า นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญวันนี้นะครับเรารอดูนะครับว่าในส่วนของตัว Fed Chair เนี่ยมันจะมี Impact อะไรหรือเปล่านะครับมันจะเป็นการอ่าเสวนากันนะครับของเอ่อเขาเรียกอะไรนะ อ่า ประชุมวิชาการของเขานะครับก็จะมีรอบมีวันนี้กับพรุ่งนี้สองวันนะครับผมพรุ่งนี้ประมาณตีสองมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดเนาะนะครับอันนี้ก็โอเคสำหรับประเด็นเศรษฐกิจที่สำคัญในวันนี้นะครับอ่ะถัดมาครับมามองตัวนี้นิดหนึ่งนะครับในส่วนของข่าวนะครับเขาบอกว่าอะไรครับในส่วนของข่าวตัวนี้เนาะนะครับเขาบอกว่าอ่าในส่วนของตัวอ่า อ่า <coughs> ทองคำนะครับที่เป็นสินค้า safe haven นั้นอ่อนตัวลงนะครับแล้วก็แพลเลเดียมนะครับลงต่ำสุดในรอบห้าปีนะครับผมอ่ะสาเหตุเนื่องจากอะไรครับสาเหตุก็บอกว่าอ่าเนื่องจากในส่วนของ อ่าทองคำเนี่ยมีการทำราคาต่ำสุดนะครับในรอบสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเนื่องจาก การคลายกังวลของนักลงทุนในส่วนของตัวสงครามตะวันออกกลางนะครับก็ทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวลงนะครับและตลาดหันไปสนใจในส่วนของการปรับอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับผมและเงินดอลลาร์เมื่อวานแข็งขึ้นปรับตัวแข็งค่าขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าหากเฟดนะครับ อยู่ความหวังที่ว่าเอ้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงครั้งแรกนะครับก็จะส่งผลดีต่อราคาทองคำนะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงเนี่ยจะช่วยกระตุ้นความสนใจของทองคำเนี่ยที่ zero yield หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าการที่เราถือครองเนี่ยมันไม่เกิด มูลค่านะครับทองคำเป็นลักษณะของการซื้อถูกและขายแพงนะครับซึ่งเขาจะให้ความสนใจในสัปดาห์นี้นะครับก็คือในส่วนของสิ่งที่เจอโรมพาวเวลออกมา speech ในวัน พุธและวันพฤหัสนะครับที่จะถึงนี้เนาะอ่ะมาดูภาพรวมกองทุน เอส พี ดี อาร์ พี่มีขอ refresh นิดนึงนะ เอส พี ดี อาร์ ไม่มีการเคลื่อนไหวครับยังเหมือนเดิมเนาะนะครับอ่ะโอเคเรามามองกันในส่วนของตัวเทคนิคกันบ้างนะครับในส่วนของตัว Time Frame Day นะครับตอนนี้แท่ง Day ยังไม่จบนะครับแท่ง Day นะครับจะจบประมาณ เจ็ดโมงเช้า นะครับเจ็ดโมงเช้าบ้านเราเนาะอ่าจบ day นะครับ จบ day ตอนเจ็ดโมงเช้านะครับ รอดูนะครับว่าแท่งนี้จะเป็น pin หรือเปล่านะครับ จะเป็น pin buy ไหมนะครับ pin buy หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเรามองนะครับ ถามว่าทำไมพี่หมีถามว่าจะเป็น pin buy ไหม ถ้าเราย้อนกลับไปได้อ่าถ้าเราย้อนกลับไปในตอนที่เราวิเคราะห์กราฟจำได้ไหมครับว่าเออเนี่ยสิ่งที่เราวิเคราะห์กราฟกันเอาไว้เนี่ยนะครับ ในส่วนของตัว time frame มันนะมีลักษณะของการที่กราฟเป็นแรง buy ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวพี่หมีพาไปดูมันแป๊บหนึ่งเนาะนะครับ มันเนี่ยเป็นแรง buy นะครับ และ week เนี่ยเป็น พี เอ sell ที่ไม่สมบูรณ์ ดังนั้นการลงมานะครับ เรามองว่าเป็นการลงมาพักฐานของกราฟนะครับ โซนบริเวณนี้นะครับ ที่กราฟลงมาเมื่อวานนะครับ บริเวณนี้ครับ หนึ่งเก้าสี่สี่ หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ตัวนี้นะครับ เป็นในส่วนของตัว demand zone time frame เอช หนึ่ง เนาะนะครับ กราฟลงมาติด demand zone เอช หนึ่ง นะครับ demand zone time frame เอช หนึ่ง เนาะและมีการดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ มีการดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ ในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ เองนะครับ ยังบอกบอกว่ามีแรง buy นะครับ อี เอ็ม เอ ก็เช่นเดียวกันเนาะนะครับ เราต้องจับตามองโซนบริเวณนี้ดีๆครับว่ากราฟนั้นมีโอกาสที่จะเปลี่ยนรูปแบบเป็นเทรนขาลงจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ซึ่งอย่างที่พี่มีบอกนะครับกราฟจะเป็นเทรนขาลงได้เขาต้องเบรกหนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ กับโซนบริเวณ หนึ่งเก้าสามสาม ให้ได้ ซึ่งเป็น demand zone ของตัว time frame อ่า day เนาะอ่ะถัดมาครับมาดูในส่วนของตัว time frame เอช สี่ ครับ time frame เอช สี่ นะครับ หลังจากที่กราฟวันนี้วันจันทร์ที่ผ่านมาจากแผนการเทรดของเรา เรารอเขาอะไรครับ เรารอเขาเกิดในส่วนของ gap ใช่ไหมที่หมายว่าระวังนะครับว่ากราฟจะมี gap หรือเปล่านะครับ กราฟจะมี gap หรือเปล่า ถ้ากราฟมี gap ให้เรารอ พี เอ sell นะครับ กราฟก็ sell ไหลลงมาเรื่อยๆเลยครับ จนมาถึงเมื่อวานแท่งนี้จบเป็นลักษณะของตัว pin buy นะครับ pin buy บริเวณ demand zone เอช หนึ่ง นะครับ โซนนี้เห็นไหมครับ เป็นลักษณะของตัว demand zone เอช หนึ่ง นะครับอ่า demand zone เอช หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ซึ่งถ้าเรามองกรอบการเคลื่อนที่ของเขานะครับเขาลงมาเท่าไหร่แล้วนะครับ จากการเคลื่อนที่ของเขานอกจาก พี เอ buy ชุดนี้อ่ะถ้าพี่หมีนับจาก pin buy แท่งนี้ได้นะครับอ่าเขาลงมาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน จุดนะครับ จากกรอบชุดนี้นะครับ จากกรอบชุดนี้ลงมาถึงตรงนี้นะครับ ทั้งหมด สี่หมื่นหกพัน จุดนะครับ ตัวเนี้ยนะครับเป็น pin ที่ถึง ที พี เอช สี่ พอดีนะครับ สอง ที พี เอช สี่ พอดีเนาะหรือ ที พี Time Frame Day พอดีนะครับ อันนี้คือลักษณะของสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ อาร์ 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 เอส ไอ ลงมาติดโซน สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเรารอดูตอนเขาขึ้นไป test หนึ่งร้อยห้าสิบ เขาจะผ่านหรือเปล่านะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว Time Frame เอช สี่ นะครับ จากภาพที่เรามองอีกรูปแบบหนึ่งจำได้ไหมครับ ที่เราบอกว่า เอ้ย เรารอดูซิกราฟจะเป็นลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า Head and Shoulder ไหมนะครับอ่าจะเป็นในรูปแบบของตัว Head and Shoulder หรือไม่นะครับ ตัวนี้นะครับคือ ไหล่ซ้ายนะครับ หัวแล้วก็ไหล่ขวานะครับเขา break out neckline ลงมาได้แล้วเนาะเขา break out neckline ลงมาได้แล้ว ซึ่งสิ่งที่เขาจะเกิดขึ้นเขามีการอะไรครับเขามีการ retest กลับขึ้นมานะครับ แต่ก่อนที่เขาจะกลับมา retest เนี่ยเขาต้องยืนเหนือ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ให้ได้ก่อน แต่อย่าลืมนะครับ อันนี้คือทำลายโครงสร้าง เอช สี่ นะครับทำลายโครง เอช สี่ ไม่ทำลาย Day นะครับ ไม่ทำลาย Day เนาะจะทำลาย Day ได้โซนนี้ครับคือ demand zone ของ Day นะครับอ่าจับไว้อย่างหนึ่งนะ เรามองว่าเป็นการขึ้นมาพักฐานอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเขาจะลงต่อเขาควรที่จะมาเกิด พี เอ sell zone บริเวณนี้ถูกไหมบน trend line ตรงนี้แล้วเรามองกับ ที พี จุดเดิมนะครับ อันนี้คือในส่วนของสิ่งที่เรามองและคาดการณ์กันเอาไว้เนาะนะครับอ่ะคราวนี้มาดูในส่วนของตัว time frame เอช หนึ่ง ครับ ว่า time frame เอช หนึ่ง เป็นอย่างไรกันบ้าง ในส่วนของตัว time frame เอช หนึ่ง นะครับอ่าในส่วนของตัว time frame เอช หนึ่ง นะครับ โซนนี้ครับเป็นในส่วนของสิ่งที่เราเรียกว่า demand zone นะครับ demand zone เนาะอ่าเดี๋ยวพี่หมีขอย่อกราฟนิดนึงนะครับ โอเคอ่าโซนบริเวณนี้ครับ เป็นในส่วนของตัว supply zone ไม่ใช่ demand zone โทษทีนะครับ supply zone นะครับอ่าโซนนี้เป็น demand zone นะครับ ซึ่งถ้ากราฟสามารถยืนเหนือโซนบริเวณนี้ได้นะครับอ่ะเรามองแบบนี้นะ ถ้าเขาสามารถยืนเหนือโซนบริเวณนี้ได้เนาะจุดที่เขามีโอกาสขึ้นไป retest ครับ คือบริเวณ trend line นะครับ หรือโซนบริเวณแนวต้านตรงนี้นะครับสองโซนนี้กับถ้าเขาไม่สามารถผ่านได้และเกิดเป็น พี เอ sell ลงมานะครับ จุดที่เราจะรอ sell กันอีกหนึ่งรอบนะครับ คือจุดที่เขาขึ้นไปนี่นะครับเนาะเรามองว่าเป็นการขึ้นไปพักฐานนะครับโซนบริเวณนี้เนาะ ที พี ตรงนี้ครับ ตรงนี้ตรงนี้ <coughs> อันนี้ worst case แรกนะ แต่ถ้า day จบเป็น pin จะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้คือกรอบที่มองนะครับ แต่ถ้า day จบ pin นะครับ ถ้า day <coughs> จบ pin buy ต้องรอดูตอนเจ็ดโมงเช้านะครับ คือเจ็ดโมงเช้า เปลี่ยนหน้าเล่นนะครับ <coughs> เราจะรอ พี เอ buy ตรงนี้ <coughs> เราจุดที่เราจะมารอ พี เอ buy คือโซนบริเวณแถวนี้ครับ เราจะรอ พี เอ buy ตรงนี้ buy กลับขึ้นไปนะครับ มองโซนบริเวณนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือจุดที่มองวันนี้เนาะนะครับ ว่ากราฟจะมีโอกาสรูปแบบในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าขา sell เขาหลุดลงมาได้นะครับ ถ้าไม่เป็น pin buy ขา sell เขาหลุดลงมาได้ เรามองจุดนี้ครับหนึ่งเก้าสามสามนะครับ กับโซนบริเวณหนึ่งเก้าศูนย์แปดนะครับ อันนี้คือแผนการเทรดคร่าวๆของวันนี้เนาะนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่หมีด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน